Only I should keep my eyes peeled for places like this. Who knows what I'll find.
I've marked a spot.
อ้าวว้าว อ้าวว้าว
เจ๊ตรงนี้เหรอ
Person, bad person? Nah. I'm just a soldier.
ที่อ้วนนี่เกี่ยวกับเควสมันเดินไปมาได้ไม่ไม่
You're not the best soldier.
เกี่ยว
They are the most courageous.
โอ้ย บางทีก็ตกใจอะ <laughs> นึกว่ามิตรหรือศัตรู
แต่ตอนนี้มันคือมิดอยู่
ช่วยด้วย ล้มอ่ะช่วยด้วย
โอป้า โอ้ย เย็นโอ้ย
โอป้า
ป้า
เออ
ตาย
ช่วยด้วย
อยู่สักไกลเลย
Look, only a drone would be able to reach a place like this.
เออ เกิด ใหม่ละ
โอปี้เอ้ยโอปี้ไปดูมัน
ไม่เลเวลแปดสิบโอ้โห
นี่ฝากก่อน ขอเป็นห้องน้ำ
Oh, I should keep my eyes peeled for places like this.
ดูแล้วกูไม่น่ารอด
Who knows what I'll find.
แล้วแต่ ไปค่ะ
คนนั้นน่ะออกมาได้อย่างคนนั้นน่ะ
แป๊บหนึ่งสิอยากรู้เหมือนกัน
ไหนมีกล่องแล้วอะไรอะ
Look, only a drone would be able to reach a place like this.
อืม
อะไรนะเหลืออะไร
ขึ้น ก็
อ๋อเหลือกล่องเก็บอาวุธอีกหนึ่งกล่อง
ไปทำอะไร
ใครทำอะไรนอกจากพี่นั่นแหละพี่ทำอะไรอยู่
ที่ ที่
นั่นนั่นนั่นเขาหายแล้วนะเขาหายแล้วนะ
ขับ
เฮ้ยชีวิตหนอชีวิต
Look, only a drone would be able to reach a place like this.
นี่ตอนนั้นพี่วายเคย เก็บกล่องกล่องมันเด้งมาตรงไหนวะตอนนั้น
อะไรกล่อง
จะย่ำแย่เนี่ย
โอป้า อืม
Look, look at all this stuff.
อืม
These eagles really are everywhere.
อืม
แล้วโซฟาเขานั่งกันแบบนั้นเหรอนะ
เฮ้ยคือจะกด จะกดออกกำลังกายแหละโอ้
อ๋อ
Look at look at all this stuff. These eagles really are everywhere.
ไม่เกรียน อยู่ไม่ได้หรอกปืนโล่อะ
Look at look at all this stuff. These eagles really are everywhere.
กางโล่เสร็จ ปุ๊บแม่งพอโล่แตกก็หยิบปืนโล่มาซัดต่อ แถม damage ที่ยิงแม่งก็ไม่เป็นไรด้วย กำจัดหนอนกลายพันธุ์ที่ร่อนเร่อยู่ ไหนวะหนอนไม่เห็นมีเลย
รอกลางคืนก่อนพอกลางคืนปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะโผล่
อะไรคือกลางคืนนะ
Look at all this stuff. These eagles really are everywhere.
อื หนึ่งสอง สามสี่
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ง่ายๆนะ แค่เนี้ย
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ง่ายจังวะ
ถึงอ่ะ
I, sh- I should keep my eyes peeled for places like this. Who knows what I'll find?
อืม
คิดถึง
หยกสีม่วงเปื้อนทราย
O- only a drone would be able to reach a place like this.
เลเวล อืม
กลับแคมป์ดีกว่า
ไม่ใช่
Look, look at all this stuff. These eagles really are everywhere.
หรือว่าเปลี่ยนเป็นชุดนี้เหรอ เอาชุดนี้เหรอ พี่วาย
อืม โอ้ย
มันมีอาหารแบบใหม่มาเป็นอาหารบวกความสัมพันธ์ละมั้งของสัตว์เลี้ยง
ที่ quest หลักมันหายยังวะหาย
I should look at all this stuff.
บั๊กยังวะ
These eagles really are everywhere.
อื มน่าจะยัง
อืม
ตาจะหลับให้ได้เลยเว้ย
อืม
ที่วางอยู่ไหมนะไม่หลับหรอกคนนี้หรือเปล่า
I, sh- I should keep my eyes peeled for places like this. Who knows what I'll find. I've marked a spot. Look at I should keep my eyes peeled for places like this. Who knows what I'll find.